วันนี้มาชมมวยไทยคาดเชือกในรุ่นน้ำหนัก 71 กิโลกรัม ระหว่างมุมขาวที่เห็นอยู่นั้นก็คือเน็ตทักเกอร์อายุ 23 ปีสูง 167 เซนติเมตรมาจากประเทศออสเตรเลีย กับมุมดำฟ้าเป็นหนึ่งสิทธิ์สนธิเดชอายุ 30 ปีสูง 173 เซนติเมตรมาจากประเทศไทยนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ประเทศไทย เน็ตชกมา 19 ครั้งชนะ 13 แพ้ 6 ไม่มีเสมอ ส่วนฟ้าเป็นหนึ่งชกมา 79 ครั้งชนะ 52 แพ้ 27 ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ มวยคนนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ก็มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ฟ้าเป็นหนึ่งทีบหนึ่งก็ทีหมัดสวนเลยฟ้าเป็นหนึ่งพยายามเล่นพับนอกนะครับอ้าวนี่ก็หมัดสองข้างหน้าเลยเตะพับนอกฟ้าเป็นหนึ่งหมัดสวนโอ้ต่างคนต่างโดนตอนนี้โอ้มาถึงยกแรกใส่กันดูเดือดเลยครับกอดก็ได้เบียงว่าหาจังหวะแทงเขาแทงไม่ได้กรรมการก็แยกกันมาแทงเขาเข้าไปฟ้าเป็นหนึ่งแทงก็หมัดสวนหนึ่งเตะเหมือนกันนะครับเรียกสั้นๆเน็กดีกว่านะครับเอาหมัดทุบเวือดไปเน็กหมัดเข้าลำตัวเน็กเดิมนะเตะพับนอกเตะพับนอกยับยับกันอยู่เอายับเข้าหน้าไปฟ้าเป็นหนึ่งก็เตะสวนเลยแล้วก็วนไปเน็กก็เตะพับในเอาหมัดเวือดโอ้ฟ้าเป็นหนึ่งศอกสวนมาเลยกรรมการแยกออกมาชิงจังหวะกันได้ดีอยู่นะครับฟ้าเป็นหนึ่งได้ลอยกว่าสูงกว่านะครับเตะพับในเด็กเตะพับในฟ้าเป็นหนึ่งแทงเขาเด็กหมัดเข้าลำตัวโอ้ไม่แตกนะครับโอ้เผลอแป๊บเดียวแตกแล้วนะครับเลือดอาบหน้าเลยฟ้าเป็นหนึ่งต้องให้แพทย์สนามดูก่อนนะครับไม่มีอะไรชกได้นะครับมาดูกันไหมฟ้าเป็นหนึ่งมาสองข้างหน้าเลยเตะพับนอกขึ้นเหมือนกันเด็กมันสองข้างหน้าฟ้าเป็นหนึ่งหมัดข้างหน้าขึ้นเอากอดรัดฟัดเวียงเอาเวียงล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลยลุกขึ้นมาว่ากันไหมเน็กเตะพับในโอ้เตะแลกกันเลยนะครับเตะพับในข้างนึงเน็กฟ้าเป็นหนึ่งก็เตะขึ้นเหมือนกันโอ้หมัดข้างหน้าเลยฟ้าเป็นหนึ่งหมัดข้างหน้าเต็มๆเลยเตะตามเอาหมัดตามเอากอดเขาได้ฟ้าเป็นหนึ่งแทงเขาโอ้พยายามหาจังหวะฟันศอกอยู่นะเอาก่อนแทงเขาฟันศอกแต่มันอยู่กระชั้นชิดไปยังศอกได้ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับฟ้าเป็นหนึ่งเตะเข้าไปหมัดตามเอาเน็กก็หมัดสวนมาเหมือนกันเน็กแทงเขาฟ้าเป็นหนึ่งหมัดเวิร์ดเอาเตะพับนอกขึ้นเหมือนกันเน็กเตะขึ้นเอาเตะกับหมัดแลกกันเอาหมัดบวกกันเลยกอดไว้แทงเขาหนึ่งแทงเขากรรมการแยกมา ฟ้าเป็นหนึ่งหมัดต่างคนต่างหมัดโอ้ฟ้าเป็นหนึ่งเตะก้านคอเลยแต่ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับโดนศอกอ้าว ฟันศอกขึ้นเหมือนกันเน็กเอาต่างคนต่างศอกแลกศอกกันโอ้ เน็กฟันศอก เข้าเต็มๆเหมือนกันนะครับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้มาถึงยกแรกได้แผลแล้วนะครับ ฟ้าเป็นหนึ่งได้แผลแล้ว ผมว่าตอนยกที่สองนะครับเอากรรมการเตรียมความพร้อมก่อน เอาโอ้แลกเตะกันเลยโอ้เตะเขาเต็มๆเลยฟ้าเป็นหนึ่ง ถีบเลยเตะเข้าไปถีบไว้ เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เน็กก็พยายามจะหมัดขึ้นโอ้โดนศอกโดนเตะของฟ้าเป็นหนึ่งเต็มๆเน็กโอ้ฟ้าเป็นหนึ่งทั้งศอกทั้งเข่าไปเคียนเข้าไปเลยตอนนี้ เหวี่ยงล้มลงไปเลยเน็กเหวี่ยงล้มลงไปลุกขึ้นมาใหม่เน็กโอ้ฟ้าเป็นหนึ่งเตะเข้าไปโอ้ตอนนี้เตะเหมือนเตะกระสอบไปแล้ว หมัดเข้าลำตัว ตอนนี้เน็กต้องได้วนออกแล้วครับฟ้าหนึ่งเตะโอ้ มาถึงยกนี้ฟ้าเป็นหนึ่งเอาขึ้นฟ้าหนึ่งแทงเขาแทงเขายังเข้าไปโอ้ โอ้เล่นโหดๆเลยนะครับเอาเน็กกอดไว้กรรมการแยกมา โดนไล่แทงเข่าเลยนะครับ ฟ้าเป็นหนึ่งแทงเขาเข้าไปครั้งหนึ่งเอาเน็กกอดไว้กรรมการแยกมา ตอนนี้ทั้งเข่าทั้ง เตะแล้วฟ้าเป็นหนึ่งเอาคืนแล้วฟ้าหนึ่งเตะเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะพ้นนอกขึ้นมือพ้นในขึ้นเหมือนกันครับเน็กมันสองเข้าหน้าโอ้มาฟ้าหนึ่ง หมัดสวนเลย ฟ้าหนึ่งเตะเข้าไปอีกโอ้เตะกับหมัดแลกกันเตะกับหมัดแลกกัน โอ้ตอนนี้เน็กต้องถอยวนแล้วโดนเตะอ้าว ยังสู้กันอยู่เน็กก็พยายามเตะเจาะยางไปเรื่อยครับเน้นที่แผลเน้นที่ขาอยู่อ้าว หมัดวืดไปวืดมาอยู่โอ้ ฟ้าหนึ่งโดดหมัดเข้าไปโอ้ศอกเต็มเต็มหน้าเลยโอ้หงายท้องบางงางเลยศอกดอกนี้ โอ้เป๋อยู่ยังเป๋อยู่นะครับโอ้ยังเซอยู่ยังเซอยู่ อ้าวยังสู้ได้อยู่ลุยไหมลุยไหม เน็กใจเย็นอยู่ครับยังไม่ผีผามเน็กหมัดแล้วก็เตะหมัดหนึ่งสองเข้าไปแทงเขาขึ้นเหมือนกันฟ้าเป็นหนึ่งก็สวนอยู่นะครับเริ่มตั้งหลักได้แล้วฟ้าเป็นหนึ่ง ฟ้าเป็นหนึ่งหมัดสวนมาแต่ยังเวือดอยู่เน็กเจาะย่างหมัดเข้าหน้า เน็กหมัดเข้าหน้าฟ้าหนึ่งหมัดสวนมาเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างโดนตอนนี้ โอ้เน็กใจเย็นนะครับไม่ผีผามค่อยๆนวดไป หมัดวืดโอ้ศอกกลับเลย ตอนนี้เน็กพยายามจะปิดบัญชีอยู่แต่ยังค่อยๆทำนะครับ เน็กมาลงลำตัวศอกเตะโอ้เตะเขาเต็มๆฟ้าหนึ่งหมัดสวนขึ้นมาเอาหมัดแลกกันเลย เด็กขยับก็มาโอ้ฟ้าหนึ่งหมัดเข้าหน้าโอ้โดนหมัดของเด็กขึ้นกันหมดยกก่อนนะครับโอ้คู่ขี้สูสีกันเลย ต่างคนต่างโดนแต่ฟ้าเป็นหนึ่งนี่ช่วงต้นยกไล่เตะจน เด็ก เริ่มถอยแล้วครับ มาพลาดจังหวะเดียวโดนศอกเสียนับไปนะครับฟ้าเป็นหนึ่ง มาดูว่าโดนยังไงนะครับ ฟ้าเป็นหนึ่งเตะเข้าเต็มๆก็โดนหมัดสวนเลย โอ้หมัดเข้าไปหมัดบวกกันเลย แต่ เด็กเตะเจาะยางไว้เรื่อยอยู่ครับนี่ หมัดมืดมาโดนศอกสวนเลยนะครับดูอีกครั้งนึงครับหมัดกับศอกแลกกันศอกถึงก่อนนะครับ หงายท้องปังงางเลยฟ้าหนึ่งมาว่าตอนยกสุดท้ายนะครับ ยกที่สามยกสุดท้ายมาดูฟ้าเป็นหนึ่งแก้มวยมายังไงนะครับเป็นงานยากของฟ้าเป็นหนึ่งเลยนะครับ กำลังไล่เตะเขาเพลินๆอยู่ อ้าวยกสุดท้ายกรรมการให้จับมือกันก่อนอ้าวลุยยกสุดท้าย มาเด็กเตะพับในหมัดตามเตะพับใน ฟ้าเป็นหนึ่งจะเข้ามาหมัดมาโอ้โดนเตะพับในล้มลงไปนะครับโอ้เตะพับในมาตั้งแต่ยกแรกเลยครับออกอาการเลยนะครับล้มไปกรรมการต้องนับ อ้าว เด็กว่าไงเด็กก็จะเตะพับในอีกครั้งหนึ่งเอาฟ้าเป็นหนึ่งพยายามจะใช้หมัดนะครับแต่โดนเตะอ้าวเตะขึ้นเหมือนกัน โอ้โดนเตะแล้วมีอาการเลยนะครับฟ้าเป็นหนึ่งเตะครั้งหนึ่งเอาทุบโป๊ทุบเป๋ไปแล้วตอนนี้ล้มลุกคลุกคลานแล้วที่มาโดนเตะอีกครั้งหนึ่งเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับยุติการชกไปเลยไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้ขาเป๋ไปเลยนะครับ มวยไทยโดนเตะขานักปกติ มวยไทยจะเตะขาต่างชาติวันนี้โดนต่างชาติเตะขาเป๋ไปเลย ก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับอาชีพเดียวกัน โอ้ ยกสองเตะจน จะเสียหลักแล้วอ๋อเตะคืนเลยเนี่ยเตะพับในตรงนี้ล้มลงไปเลยครับ หมัดเบือดโดนหมัดสวนเหมือนกันแล้วก็โดนเตะพับในนี่โอ้เตะพับในทีนี่ไม่ไหวเลยนะครับฟ้าเป็นหนึ่ง ยกสองเตะเขาจนเขาจะ ถอดใจนะครับยกนี้มาโดนเตะพับในนี่ขาเป๋ไปเลย กรรมการก็ยุติการชกไปนะครับก็มาชูมือให้เป็นนั้นว่าเน็กทักเกอร์จากออสเตรเลียชนะน็อกไปในยกที่3นะครับยินดีกับ เน็กเป็นกำลังใจให้ฟ้าเป็นหนึ่งนะครับ